มออบรมห่อนไฟบกเขา้าเรียกว่าทาซีอกับกบแพงเติอบอยู่คอยกระซอกหูหนดบบเห็นเลยมาสังเกตว่ามันน่าจะจงัดวันนี้ ก็ค่อยๆงัดขึ้นงัดขึ้นมาไปเห็นหัวน็อตมีซีอันซีเจมังกี้นี่ก็พพิกไปพิกมาไลายลายหอบเติบโซกหาหน็อตบ่เห็นเลยมาสังเกตเบ่งมันหน่าจะอยู่วันนี้แหละลองงัดมาเบิงกับไม่แท้ น็อตตัวนี้เป็นอันที่สี่ันาหานอา็อตอ่างแรกก็ยกขึ้นเลยทำามิดกระสีกวาดเบ่งสวิกก่อนเป็นสวิกท่าน ก็ปรากฏว่าเขียมเมเตอร์ตีขึ้นอยู่สวิกบุเพสวิกตัวนี้แมนสวิก่านทอดออกทอดเขา่าต่อมาก,ก็วัดส่้เตา่าสาเตา่เตากับบอกขาด ต่อมากมแมฟิวฟิวอยู่ในเขาเอิ้นมาเทอร์โมโฟิวมันเป็นฟิวองศาถ้าหากว่ามันห้อนเกินองศาเกินมันก็จะตัดขาดแต่ว่าน็อตมันก่าอยู่ในรีบอยู่ในรีบค่อยก็เลยวาแย,ย่ตะระบิดเข้าไปหัน่นน็อตก็ค่อยคอยหัน่น มาตรงมาละจากนั้นก็ใส้คีมดึงเอาฟิวออกมาฟิวอันนี้มันเป็นฟิวองศาเป็นฟิวเซฟตี้ป้องกันบ่ให้ไฟไม่เหอนแล้วก็ป้องกันบ่ให้เส้เตาขาด ถ้าอุณหภูมิเกินมันก็จะตัดประกาจะวัดเมื่อก่อนเมื่อกี้นี่ลืมวัดลืมวัดแทกบางฟิวส่วนหนึ่งมันเป็นสีฟ้าอีกส่วนเป็นสีขาวก่อเคมเมเตอร์บตีขึ้นเลยแสดงว่าฟิวขาดอิลี ก็ทอดดึงออกมากระใสคีมตัดออกใบองศามันร้อยแปดสิมห้าองศาสิมห้าแอมป์ กระแทกเบิ้งว่ามันขาดเทปบเปล่าขาดอิหลี่ลอยกระจาอันใหม่ใส่กจะแทกเบื้องอันใหม่ก่อนว่มามันดีหรือว่ามันขาดแนวใด อันนี้มันฟิวที่ดีเทอร์โมฟิวที่ดีมันบกขาดแล้วค่อยก็ใส่ไปเหี่ยมห้อยอันนี้มันอันเก่าถ้าว่าท่านผู้ชมทางบ้านอยากได้ฟิวแบบนี้เทอร์โมฟิวก็ติดต่อสังวันก็นได้ สังวันก็จะส่งไปให้ส่งได้ทั่วประเทศเพราะว่าสมมือนี้คนส่งมันกระลายเพียงแต่ว่าท่านแจ้งซื้อแล้วก็โบรโทรสถานที่ฝากบ้านใดเพียงเท่านี้ก็สังวันก็จะส่งให้จากนั้นค่อยกาได้ประกอบฟิวเข้าไป แล้วก็หันนอตเข้าไว้คือเก่าแล้วก็จัดสายจัดสายให้มันเหียมห้อยบันนี้ก็เปิดลองเบ่งเปิดลองกั็ฟิวเออไฟเข่าแล้วไฟเข่าแล้วพัดลมกับปิน่นลองมอดเบิ่ง หมดแล้วอมือก้อยเบ่งกับห้นซึกว่ามันเป็นสีอุ่นๆอุ่นๆฮ้อนๆแล้วค่อยก็ได้ประกอบเียมห้อยมันนี้กัมาลองเปิดเบ่งสังเกตว่าแสงมันกัค่อนข้างจะแหงแสงอยู่หนาหาันไฟเข้าแล้ว